สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกห้า มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มีหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าขึ้นข้อความแบบนี้แสดงว่าผ่านหรือยัง เมื่อเราเข้าไปเช็คสถานะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านแล้วต้องทำยังไงต่อ ยังไม่ผ่านต้องทำยังไงต่อ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ นายก็นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเช็คสถานะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการเช็คสถานะบางคนเช็คแล้วออกมาว่าผ่าน บางคนเช็คมาแล้วขึ้นว่ายังไม่ผ่าน หรือบางคนขึ้นสถานะอื่น หลายๆคนก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อนะคะ สำหรับทุกคนที่เข้าไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องกลับเข้าไปเช็คสถานะนะ โดยสำหรับสถานะที่จะเข้าไปเช็คในช่วงนี้จะมีทั้งหมด สาม ครั้ง หรือว่าที่เราเรียกว่า สาม ผ่านนั่นเองนะคะ นั่นก็คือทุกคนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องผ่าน สาม ผ่านนี้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกห้า นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะสำหรับกรณีที่จะผ่านที่หนึ่ง นั่นก็คือการเช็คสถานะทุกวันศุกร์ในเรื่องของสถานะความเป็นครอบครัวนะคะ ตรงนี้เขาก็จะตรวจเช็คให้เรานั่นก็คือสำหรับการผ่านในรอบแรกนั่นเอง ถ้าของใครขึ้นเป็นติ๊กถูกสีเขียวขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ ก็แสดงว่าการตรวจสอบรอบแรกผ่านแล้วนั่นเองนะคะ คือถือว่าเราผ่านข้อที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำอะไรต่อนะคะ รอให้ทางภาครัฐเขาตรวจสอบคุณสมบัติของเรา หลังจากนี้นั่นก็คือในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกากับธันวานะคะเพื่อที่จะไปผ่านที่สองแล้วก็ผ่านที่สามนั่นเอง ซึ่งผ่านที่สองและผ่านที่สามเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม หกหก นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่เข้าไปตรวจเช็คนะคะ แล้วสถานะขึ้นว่า อยู่ระหว่างการดำเนินการของหน่วยลงทะเบียน อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เขาอาจจะยังไม่ได้บันทึกข้อมูลของเราเข้าระบบ เพราะว่าช่วงนี้มันก็มีคนลงทะเบียนเยอะ เขาอาจจะบันทึกข้อมูลของเราเข้าระบบไม่ทันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้รอก่อน เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการดำเนินการนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราเจอสถานะนี้ก็ให้เรากลับมาตรวจสอบข้อมูลใหม่ทุกวันศุกร์นะคะ ก็คือข้อมูลทุกวันศุกร์สถานะทุกวันศุกร์ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการประกาศออกมาตามรอบอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเข้าไปเช็คทีไรก็ยังขึ้นว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการของหน่วยลงทะเบียนแล้วนานมากแล้วหลายอาทิตย์แล้วเช็คทุกวันศุกร์ก็ยังไม่เปลี่ยนสักทีตรงนี้นะคะ ให้เรากลับไปติดต่อที่หน่วยงานที่เรายื่นเรื่องไว้ได้เลยนะคะ ไปสอบถามเขาเลยว่าเอ๊ะทำไมสถานะของเรายังขึ้นแบบนี้อยู่ทั้งๆที่เราก็ลงทะเบียนไปนานแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะสามารถเช็คให้เราได้ แต่ถ้าหากว่าใครที่เข้าไปเช็คนะคะ ไปเจอว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องอันนี้หมายถึงว่าเราจะต้องมีการกลับไปยื่นเอกสารที่หน่วยลงทะเบียนที่เราได้กำหนดไว้ในเว็บไซต์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ขึ้นสถานะนี้จะเกิดกับคนที่ลงทะเบียนทางออนไลน์แบบมีครอบครัวนะคะ ก็คือทางกระทรวงการคลังทางกรมการปกครองเขาได้รับข้อมูลของเรา ซึ่งก็ถูกต้องทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราจะต้องไปยื่นเอกสารประกอบการลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนด้วยนะคะ ถึงจะถือว่าเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ไปยื่นเอกสารนะคะ ตรงนี้สถานะของเราก็จะยังไม่เปลี่ยน แล้วทีนี้เมื่อเราไปยื่นเอกสารเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับมาเช็คสถานะของเราอีกครั้งหนึ่ง จนกว่าจะเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเองนะคะส่วนสถานะที่หลายๆคนกังวลใจนะคะ นั่นก็คือขึ้นเป็นกากบาทสีแดงว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นเอง ใครที่เจอแบบนี้นะคะ เขาจะมีสาเหตุแจ้งไว้ให้นะ ให้เราเลื่อนลงมาดูได้เลย เราก็จะรู้เลยนะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหน เมื่อเราดูรู้แล้วว่าเราผิดพลาดตรงไหน เราก็จะต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะคะโดยเราจะต้องไปแก้ไขข้อมูลของเราที่สำนักงานเขตหรือว่าที่ว่าการอำเภอให้เรียบร้อยก่อน เมื่อแก้ไขข้อมูลทางสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กลับมาที่หน่วยลงทะเบียนที่เราได้ลงทะเบียนไว้ ถ้าเกิดว่าเราลงทางออนไลน์ เราไปหน่วยลงทะเบียนไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลงที่หน่วยรับลงทะเบียนเมื่อเราแก้ไขข้อมูลแล้ว เราต้องกลับไปที่หน่วยงานที่เขารับลงทะเบียนของเราที่เดิมนั่นนะคะเมื่อเราแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เราก็จะต้องกลับมาตรวจสอบสถานะของเราอีกครั้งหนึ่ง โดยสถานะของเราก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นติ๊กถูกสีเขียวหรือว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเอง เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ผ่านไปยังผ่านที่สองและผ่านที่สาม ซึ่งจะเกิดในเดือนมกราคมนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่เก้ามกรานะ เราก็จะเข้าไปตรวจกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราผ่านไหม นั่นแหละสำคัญที่สุดนะคะสำหรับผ่านที่สอง เพราะว่าถ้าสมมุติเราผ่านที่สองปุ๊บ หลังจากนั้นนะคะ ผ่านที่สามก็คือขั้นตอนของการยืนยันตัวตนแล้วสำหรับคุณสมบัติที่จะผ่านเกณฑ์ในช่วงเดือนมกราคม เขาจะไปพิจารณารายได้ของเราเกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีไหม ถ้าลงแบบมีครอบครัว เขาก็จะดูรายได้เฉลี่ยของครอบครัวนะคะ ก็คือเอาสามีภรรยาแล้วก็ลูกที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี เอารายได้ทั้งหมดมาหารเฉลี่ยกัน ตัวเราสามีหรือภรรยาของเราแล้วก็ลูกมีกี่คนก็เอามาหาร ถ้าเกิดว่าไม่เกิน หนึ่งแสน ต่อคนต่อปี ก็ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์นะคะ แต่เขาไม่ได้พิจารณาแค่ตรงเรื่องรายได้ เขายังดูในเรื่องของวงเงินกู้ เช่น ถ้าเรามีวงเงินกู้ซื้อบ้านต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้าน วงเงินกู้ซื้อรถต้องไม่เกิน หนึ่ง ล้าน หรือว่าเรามีทรัพย์สินมีที่ดิน เขาก็จะยังดูอีกนะคะ รวมถึงบัตรเครดิตในรอบนี้เขาก็ดูนะ ใครที่มีบัตรเครดิตเขาก็จะตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะคะ แต่คำว่าบัตรเครดิตต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นบัตรเสริมหรือว่าเรามีเป็นบัตรเดบิต บัตร เอ ที เอ็ม บัตรกดเงินสดตรงนี้เขาไม่นับนะ เขาจะนับเฉพาะบัตรเครดิตที่เป็นบัตรหลักเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจเช็คสถานะนะคะ ว่าสถานะไหนคือผ่านแล้ว สถานะไหนยังไม่ผ่าน ใครต้องทำอะไรต่อนะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในคลิปที่นายนำมาแจ้งแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครยังมีข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ